โยมลองดูสิถ้าโยมเดินใจลอย นะ เรียบร้อยตกหลุมตกบ่อ โยมเชื่อไหมก่อนบวชเนี่ยอาตมาเดินชนเสาไฟ ตลกสิ้นดีเลย มันนึกตัวเองโง่ขนาดนั้นเดินชนเสาไฟ มัวแต่เดินคิดเพลินเปี้ยงเข้าไปโอ้โหมึนเลยนะ อืมนี่เล่าความเปิ่นของตัวเองให้ฟังนะหันซ้ายหันขวามีใครมองเราเปล่าวะเนี่ย เดินชนเสาไฟนะว่าเดินใจลอยอ่ะเนาะ มันเป็นอย่างนี้เหรอพระเจ้าอุปมาอย่างนี้ พระองค์บอกว่ามีเมืองเมืองหนึ่ง มีหญิงงามในชนบทกำลังขับร้องฟ้อนรำ ข่าวนี้ก็แพร่สะพัดไป ชายหนุ่มทั้งหลายก็เดินทางมาเพื่อมาดูหญิงงามที่กำลังขับร้องฟ้อนรำมีชายคนหนึ่งรักสุขเกลียดทุกข์อยากเป็นอยู่ไม่อยากตายก็เดินทางมากับเขาด้วย พระเจ้าบอกว่าให้ชายคนนี้นะถือหม้อน้ำมัน ที่มีน้ำมันเต็มเปี่ยมปากหม้อ น้ำมันเต็มเปี่ยมนะ น้ำมันนะอ่าลื่นขนาดไหนนะ แล้วบอกว่ามีชายคนหนึ่งเดินถือดาบอันคมกริบเลยตามมาข้างหลังและบอกว่าถ้าบุรุษคนนี้ทำน้ำมันหกแม้เพียงหนึ่งหยดเขาจะเอามีดดาบฟันคอให้ขาด พระตถาคตจึงบอกว่า ขณะที่บุรุษคนนี้ เดินถือหม้อน้ำมันเนี่ยผ่านหญิงงามกลุ่มเนี้ย เขาจะสนใจหญิงงามหรือสนใจหม้อน้ำมัน โยมผู้ชายสนใจอะไร นะ ถ้าโยมสนใจหญิงงามนะคอขาดทันทีเลยนะสาวกทุกคนตอบเหมือนกันเลยสนใจหม้อน้ำมันพระเจ้าค่ะนะ ตายสถานเดียวเขาจะต้องประคองไม่ให้ขยับเลยนะอ่า พระเจ้าบอกฉันใดก็ฉันนั้น พระองค์เปรียบหม้อน้ำมันด้วยกายคตาสติ เธอต้องเอาจิตตั้งอยู่กับหม้อน้ำมันนี่กายนี่เห็นนะ จิตเคลื่อนเอาไว้ปุ๊บเนี่ย เพชฌฆาตฟันคอทันทีและจริงๆนะถ้าจิตเธอเคลื่อนออกจากกายแล้วมันไม่กลับมานะย่อมตายแล้วนั่นนั่นนะเออ